สมเด็จพระกนิษิฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัราชสุดาสยามบรมราชุมารีจะเด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจที่จังหวัดอุบลร,ราชธานีและจังหวัดยะโสธร,ร วันนี้เวลา9นาฬิกา42นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกลราปรกระหม่อมให้สมเด็จพระนิษฐาที่ารกเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตร แก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีประจำปีการศึกษา2566ณนอาคารเฉลิมพระเกียรติรอบพระชนมพรรษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีตำบลเมืองศรีไขยอำเอบารินชำราบจดอุบลราชธานีในการนี้พระราทานปร,ริญญากิติมาศแก่ผู้ทรงคุณบุฒิจำนวน3คน พระราชทานปริญญาบาัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีรวมจํานวน2,426คนโอกาสนี้พร,าานพระราชทานพระราโชว,วานความสําคัญตอนหนึ่งว่าปัจจุบันกล่าวกันว่าเป็นยุคที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีและสิ่งต่างๆเรื่องราวเหตุการณ์ต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาไปอย่างรวดเร็วการที่จะดำเนินชีวิตและประกอบอาชีพการงานในสถานการณ์ดังกล่าวได้เป็นอย่างดีนั้น บุคคลจะต้องรู้จักปรับตัวเดี๋ยวเริ่มจากการทำความคิดความเห็นของตนให้ถูกต้องก่อนกล่าวคือไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงพันผวนหรืออุปรสรรคปัญหาใดๆเกิดขึ้นก็ตามแต่ละคนพึงเห็นว่าเป็นโอกาสที่จะได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองให้ก้าวหน้าขึ้นอยู่เสมอ หากบุคคลเชื่อมั่นในศักยภาพของตนและเชื่อว่าความฉลาดสามารถในด้านต่างๆเป็นสิ่งที่พัฒนาให้ดีขึ้นได้ด้วยการภาคเปียนฝึกฝนอย่างมั่นตั้งใจโดยใช้วิธีการที่ดีที่ถูกต้องแล้วแต่ละคนก็จะมีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญากล้าแข็งขึ้นและสามารถคิดเห็นแนวทางที่จะประพฤตินตนปฏิบัติงานให้บรรลุถึงความสำเร็จและความเจริญได้โดยไม่หวั่นไหวย่อทอ้อ จึงขอให้บัณฑิตท,ทุกคนนำสิ่งที่พูดนี้ไปพิจารณาและยึดถือปฏิบัติเพื่อความสุขความสำเร็จในชีวิตและกิจการงานต่อไปภายหน้า ต่อจากนั้นสมเด็จพ,พระนิษฐาธิธาราชเจ้ากรมสมเด็จพ,พระเทพพราราสุดาสยามบรมราชุม,มารีในทอดพระเนตรอิทธิศกการต่างๆของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีอาทิอทธศการทรัพยากรท้องถิ่นสู่การพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนอย่างยั่งยืนซึ่งมหาวิทยาลัยมุ่งเน้นส,ส่งเสริมการพัฒนาการวิจัยและส่งเสริมชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนบนพื้นฐานทรัพยากรท้องถิ่นที่น้อมนําแนวทางโครงการอนุรักษ์พันธุก,กรรมพืช อันเนงมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพปราราชสุดาสยามบรมราช,ชุมารีหรืออภสทมาพัฒนาส่งเสริมและปรับใช้ในหน่วยงาน ซึ่งศูนย์ประสานงานอ,อพอสทมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้สนับสนุนและส่งเสริมกิจกรรมของสมาชิกส่วนพฤกษศาสตร์โรงเรียนและฐานทรัพยากรท้องถิ่นจำนวนสองแห่งได้แ,แก่โรงเรียนห้วยขยุงวิทยาอำเภอบารินชําราบและองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นตำบลโนนกเกาะอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี นิทรรศการของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงพึ่งพรงและชนโรงเป็นการส่งเสริมอาชีพแก่ชุมชนบ้านยาคาบ้านพลานชัยเพื่อสร้างไรายได้และประโยชน์ในการสร้างสารผลิตภัณฑ์ต่างๆเช่นน้ำพึ่งชนโรงและสู่น้ำพึ่งนิทรรศการแสงแรกประวัติศาสตร์เนื่องจากจังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่ติดกับแม่น้ำโขงและถือได้ว่าพระอาทิตย์แสงแรกได้สาดส่องที่จังหวัดอุบลราชธานีเป็นจังหวัดแรกในประเทศไทย แักาชัตาการขี้อ,อ้นกิ่งดำเป็นพืชชนิดใหม่ที่ค้นพบในเขตพื้นที่อำเภอขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีโอกาสนี้ทอดประเนตรการแสดงดนตรีไทยของชมรมดนตรีไทยปรรเลงเพลงเจ้าฟ้าหญิงมิ่งขวัญชาวอุบลซึ่งมหาวิทยาลัยประพันธ์ขึ้นมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระราชการณียกิจของสมเด็จพระนษราธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชาสุดาสยามบรมราชุมารี เวลา14นาฬิกา31นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพรราสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีตำบลลุมพุกอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยะโสธร ซื้อสำนักง,งานส่งเสริมการเรียนรู้จังหดดวัดยโสธรร่วมกับคณะสงฆ์ประชาชนและผู้มีจิตศาารัทธาร่วมกันจัดสร้างขึ้นบนเนื้อที่จำนวนสองไร่ตามโครงการห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนิธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพรราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนเป็นการส่งเสริมการศึกษาในรูปแบบห้องสมุดประชาชน ห้องสมุดแห่งนี้นับเป็นลำดับที่111ของโครงการเริ่มก่อสร้างเมื่อปี2560แล้วเสร็จพร้อมให้บริการเมื่อปี2566เป็นอาคาร2ชั้นชั้นล่างมีการจัดสัดส,ส่วนในการให้บริการแก่ประชาชนต่างๆอาทิมุมบริการสืบค้นข้อมูลสำหรับอำนวยความสะดวกในการคืนยืมหนังสือมีตู้สืบค้นข้อมูลด้วยตนเองซึ่งเป็นการใช้เทคโนโลยีอำนวยความสะดวกในการสืบค้นข้อมูลต่างๆ มุมบริการหนังสือที่ใช้หมวดหมู่การจัดเก็บหนังสือด้วยระบบทศนิยมดิวอี้สิบหมวดหลักเช่นหนังสือพระราชนิพนธ์หนังสือสารานุกรมไทยสําหรับเยาวชนและหนังสือนวนิยายกลุ่มเด็กและครบอบครัวเป็นมุมที่ให้บริการหนังสือสําหรับเด็ก ของเล่นเสริมพัฒนาการสำหรับเด็กวัยต่างๆบอร์ดเกมเร่ารี่อ n d l เล r n นิ่งอินยโสธรเพื่อส่งเสริมพื้นฐานนิสัยรักการอ่านความคิดสร้างสรรค์ทันต่อเทคโนโลยีตามชีวิตวิถีไทยแบบยโสธรมุมไอทีรูเป็นมุมให้บริการเครื่องคอมพิวเตอร์บริการ e b o ุ๊และระบบประ่ายไร้สายหรือ Wi-Fi ส่วนชั้นบนแบ่งออกเป็น4ห้องประกอบด้วยห้องคุ้งเฮืองเมืองยศมีการจัดนิรศการเรื่องราวเกี่ยวกับจังหวัดยโสธรเช่นนิทรศการประเพณีวัฒนธรรมโบราณสถานชีวประวัติบุคคลสําคัญผลิตภัณฑ์ชุมชนและหลายภาพพื้นเมืองทั้ง9อําเภอของจังหวัดยโสธรอ,อันเป็นภูมิปัญญาถิ่นที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ห้องประเทศมีวัฒนธรรมจัดแสดงนิทรศการเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของประเพณีบุญบั้งไฟและอัตชีวประวัติของพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในจังหวัดยโสธร ห้องมัลติมีเดียเป็นห้องสำหรับฉายภาพยนตร์อนิเมชันสารคดีประวัติความเป็นมาประเพณีวัฒนธรรมต่างๆของจังหวัดเช่นตำนานเกิดพญาแถนตำนานกำเนิดนาคมหายุทธแดนอีสานศึกล่าฝนตำนานบ้างไฟและสารคดีย้อนอดีตเมืองยโสธรและห้องทรงงานจะแสดงผลงานฝีพระหัตของสมเด็จพระนิธิาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพพระราชสุดาสยามบรมราชุมารี นอกจากนี้บริเวณโดยรอบของห้องสมุดได้จัดเป็นแหล่งเรียนรู้สวนเกษตรพอเพียงมีการปลูกพืชผักสวนครัวและการจัดทำปุ๋ยหมักสูตรพระราชทานบ่อเลี้ยงปลาบ้านโซลาเซลลทั้งยังเป็นที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจอ่านหนังสือและออกกำลังกายของประชาชนที่ไปใช้บริการด้วย